บทที่ 5 เรารักเมืองไทย ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ภาคกลาง ภาคเหนือ อีสาน ใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน นี่คือภาพของคนไทยในแต่ละภาคที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ เรารักธงไทย รักประเทศไทย เรามีน้ำใจ เอื้อเฟื้อต่อกัน มาเถิดมาร้อง ทำนองไทยไทย จดจำเอาไว้ อย่าได้เกลียดกัน นี่คือธงชาติไทยของเรานะคะ รักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล นี่เป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ จะล้อมรอบด้วยประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ล้อมรอบกับประเทศไทยของเรานะคะ ฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธเกลียดกัน ฉันยิ้มให้เธอ เธอยิ้มให้ฉัน คนไทยทั้งนั้น เรารักเมืองไทย นี่ก็เป็นภาพของคนไทยในแต่ละภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ และภาคใต้นะคะ เป็นคนไทยต้องรักกันไว้นะคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ